โอ้โห สภาพ สุดยอด ตอนนี้ให้คุณหญิงไปจอดรถอยู่ บรรยากาศเอาตลาดเช้านะ น่าเข้ามาก นี่คือบรรยากาศตลาดตอนเช้านะ แล้วก็ตัดมาที่ผมเราสองคน
สวัสดีค่ะ
ก็ตะเวนตามหามะละกอแล้วก็
ของเยอะแยะเลยที่เราต้องซื้อ
บินแม่ กระเป๋านี้พายมามันจะพอไหม แต่ว่าแหละช่วงด้วยโทรลุง
อันนี้ขายไงคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มะเขือพวงให้แม่แล้วครึ่งโล
แม่บอกเดี๋ยว
แม่เอาไปบอกไปกี่มุก
ต้องเปิด ต้องเปิดดูในโทรศัพท์ก่อนแม่เอากี่โลเขาจะเขียนไว้อยู่
เอาไปโลนึงเลย อันเนี้ยเอาไปเอาให้ยายเอา <laughs>
นั่นที่นู่นแม่ชอบเอาไปผัดขายให้ฝรั่งเหรอ
ชอบกินมากกว่า
เอาเหรอเดี๋ยว
ดูมีตังย่อยให้ยายเขาไหม ได้มาแล้วหนึ่งรายการ ตะเวนหาอย่างอื่นต่อ
ช้าๆเราต้องแบบใจเย็นๆตั้งดึก
แล้วก็มาอยู่ร้านที่สอง เอามาซื้อพริกกันนะคะ แล้วก็
ๆเอาแล้วครับถือไว้
ยังมีอีกหลายรายการที่ยังไม่ได้นะ ต้องเดินดูเรื่อยๆก่อน
5
ชุดนี้แต่เมื่อวานนี้ไม่ถอด
6 7 7 740ครับผม
สู้ๆนะคะเดินทางปลอดภัย
ค่ะ
ค่ะ ไปเรา
ป้าแถมอะไรไปประเทศนอก
<laughs> ร้านนี้เลยค่ะ
ใช้เหรอ
เขาให้นั่งเครื่องเหรอ
ไม่ค่ะ ที่นู่นน่าจะมีแล้วค่ะ
อ๋อ มันจะทนหน่อยทนเครื่อง
ค่ะเดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
จ้าโชคดีนะคะ
นี่นะคะร้านนี้เลยใจดีด้วย
โอเค number one ในขณะนี้ หอบสังขารมาเก็บกฐิน ก็คือ เต็มไปหมดแล้ว หนึ่ง หายอดเก็บยอดกฐิน โอ้โห เพียบ กระเป๋าน่าจะ10 โลได้ แล้วก็ผักน่าจะประมาณ15-20 โล
โอ้ย ยายดูดิ
เก็บกระถิน
โคตรสวยเลย สวยกว่าที่นู่นเขาเก็บที่นู่นมีมันเป็นกระถินใหญ่ นี่มันเป็นกระถินเล็ก
อืม
โอ้ยทำไมแสงขึ้น รักแร้ รักแร้อะ